สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็มีข่าวสารที่จะมาแจ้งย้ำเตือนให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุครบ หกสิบ ปี และได้รับสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เนื่องจากว่าทางกรมบัญชีกลางจะมีการโอนเงินเข้าให้ครั้งสุดท้ายในเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้รับเงินเพิ่มพิเศษของปี หกหก นะคะ ซึ่งเป็นเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพที่ทางกรมบัญชีกลางมีการจ่ายให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปตั้งแต่ช่วงกันยายน สองห้าหกหก ถึงธันวาคม สองห้าหกหก เป็นจำนวนเงิน หกร้อย บาท ซึ่งตรงนี้นะคะยังมีกลุ่มผู้สูงอายุอีกหลายคนที่ยังไม่ได้รับเงินเพิ่มพิเศษตรงนี้ อาจจะเนื่องจากยังไม่ได้เปิดบัญชี บัญชีมีปัญหาหรือว่ายังไม่ได้ดำเนินการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน รวมถึงบางคนได้รับสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่ยังไม่ได้ไปดำเนินการยืนยันตัวตนนะคะตรงนี้เนี่ยทางกรมบัญชีกลางก็เลยมีการแจ้งย้ำเตือนให้สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุ เฉพาะกลุ่มนี้เท่านั้นหรือจะเรียกว่าเป็นกลุ่มที่ยังไม่ได้รับเงิน หกร้อย บาท ที่เขาจ่ายให้เมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ จะมีการจ่ายให้เป็นครั้งสุดท้ายในวันที่ หกกุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นี้นั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้จะต้องมาแจ้งย้ำเตือนเลย เนื่องจากว่ากลุ่มผู้สูงอายุที่จะมีสิทธิ์ได้รับเงิน หกร้อย บาท ซึ่งเป็นเงินจ่ายย้อนหลังตรงนี้ จะต้องรีบดำเนินการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นี้นั่นเองนะคะ ซึ่งก็ใกล้จะถึงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์แล้ว เพราะว่าเขาจะจ่ายเงินให้เราในวันที่ หก กุมภาพันธ์ ซึ่งถ้าหากว่าเราพลาดจากรอบนี้ก็จะเท่ากับว่าเราไม่ได้รับเงินเพิ่มพิเศษ หกร้อย บาทตรงนี้แล้วนั่นเองนะคะ จึงต้องมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเพิ่มพิเศษตรงนี้ให้รีบดำเนินการเปิดบัญชีแล้วก็ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักให้แล้วเสร็จภายในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ แต่ถ้าหากว่ากลุ่มผู้สูงอายุไม่สามารถเดินทางไปเปิดบัญชีหรือผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถดำเนินการมอบอำนาจให้เงินตรงนี้โอนเข้ากับบัญชีบุคคลอื่น หรือว่าเราจะใช้เป็นบัญชีที่เราได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่ก็ได้ แต่ตรงนี้จะต้องเป็นเฉพาะกรณีเท่านั้นนะคะ ก็จะต้องไปดำเนินการแจ้งที่สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดหรือว่าที่กรมบัญชีกลางทั่วประเทศก็ได้นะคะ เพื่อที่จะขอรับเงินตรงนี้ และสำหรับในปี สอง ห้าหกเจ็ด นี้ทางกรมบัญชีกลางก็จะมีการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพพิเศษตรงนี้นะคะให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปอีกทั้งหมด เก้า เดือนนะคะเริ่มตั้งแต่มกราคมจนถึงกันยายน สองห้าหกเจ็ด เลยเพราะฉะนั้นนะคะไม่เฉพาะแต่ผู้สูงอายุกลุ่มนี้ผู้สูงอายุทุกคนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินก็ให้รีบดำเนินการเปิดบัญชีแล้วก็ผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยเตรียมไว้ได้เลยเนื่องจากว่าจะมีการโอนเงินให้เก้าร้อยบาทนะคะแต่เงินเก้าร้อยบาทเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นทั้งหมดสามรอบก็คือในเดือนมีนาคมมิถุนายนแล้วก็กันยายนที่จะโอนเข้าให้ทุกวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นั่นเองนะคะตรงนี้ทุกคนที่อายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์แล้วก็ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินเพิ่มพิเศษตรงนี้ เก้าร้อย บาทแน่นอนโอนเข้าให้รอบละ สามร้อย บาททั้งหมด สาม รอบนะคะเพราะฉะนั้นใครก็ตามจริงๆแล้วไปเปิดบัญชีแล้วก็ผูกพร้อมเพย์เตรียมรอไว้กันได้เลยนะคะส่วนสำหรับผู้สูงอายุที่เพิ่งจะอายุครบ หกสิบ ปีในปี สองห้าหกเจ็ด นี้นะคะนั่นก็คือเกิดในปีพศสองห้าศูนย์เจ็ด กลุ่มนี้อาจจะไม่ได้รับเงินเพิ่มพิเศษนี้เต็ม เก้าร้อย บาทแต่ก็จะได้รับลดหลั่นกันลงไปอย่างเช่นคนที่เกิดในเดือนมกราคมก็จะได้รับ แปดร้อย บาทคนที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์ก็จะได้รับ เจ็ดร้อย บาทคนที่เกิดในเดือนมีนาคมก็จะได้รับ หกร้อย บาทก็จะลดหลั่นกันลงไปแบบนี้นะคะอย่างเช่นในรอบแรกที่เขาจะมีการจ่ายให้สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่อายุครบ หกสิบ ปีนะคะในเดือนมีนาคม สองห้าศูนย์เจ็ด กลุ่มที่มีอายุครบ หกสิบ ปีหรือเคยได้รับกันมาแล้วนะคะกลุ่มนี้ก็จะได้รับเต็มจำนวนเลย สามร้อย บาทแต่สำหรับคนที่เกิดในเดือนมกราคม สองห้าศูนย์เจ็ด ตรงนี้นะคะก็จะได้รับเพียงแค่ สองร้อย บาทและถ้าเกิดว่าคนที่เกิดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าศูนย์เจ็ด กลุ่มนี้ก็จะได้รับเพียงแค่ สองร้อย บาทนั่นเองนะคะแต่ในรอบถัดไปก็ค่อยได้รับเต็มจำนวน สามร้อย ก็คือลดหลั่นกันไปเรื่อยๆแต่คนที่เคยได้รับอยู่แล้วเมื่อปีที่แล้วมีเงินโอนเข้าให้ หกร้อย บาทกลุ่มนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยเงินก็จะโอนเข้าบัญชีที่เราเคยให้ไว้นั่นเองนะคะตรงนี้ก็เป็นข่าวสารที่ทางกรมบัญชีกลางแจ้งย้ำเตือนสำหรับผู้ที่จะมีสิทธิ์ได้รับเงินรอบสุดท้ายในเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ก็คือจะมีโอนเข้าให้ในวันที่ หก กุมภาพันธ์และยังไม่ได้ดำเนินการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนก็ให้รีบดำเนินการนะคะคนที่ได้รับแล้วไม่ได้รับนะคะแต่ในเดือนกุมภาพันธ์กลุ่มผู้สูงอายุทุกคนที่ได้รับเบี้ยยังชีพยังได้รับเหมือนเดิมทุกประการ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทและเงินจะโอนเข้าให้เร็วขึ้นด้วยก็คือจะได้รับในวันที่แปด กุมภาพันธ์นั่นเองเนื่องจากว่าวันที่สิบตรงกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะตรงนี้หลายๆคนก็น่าจะรับทราบอยู่แล้วและเงินตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นหกร้อยบาทหรือว่าเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุสามารถกดเป็นเงินสดออกมาได้เลยค่ะและสำหรับในคลิปนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ